Happy New Year! Happy New Year! พลุชุดแรกครับเกริกเกียรติ Glory เริ่มต้นการแสดงด้วยพลุสีทองที่ส่องแสง อำไพ ครอบคลุมแผ่นดินและผืนน้ำ เพื่อประเทศ ให้โลกเห็นว่าที่ตรงนี้คือแผ่นดินทองที่พระมหากษัตริย์ไทยทรงเฉลิมฉลองครองราชย์มาจนถึงปัจจุบัน เกริกเกียรติ Glory ยงยาว
ครับการนับวงรอบที่ยาวนานและเป็นขั้นสุดในการกำหนดเวลาบนโลกของเราใบนี้ก็คือ วงรอบแห่งปีนั่นเองครับ และวงรอบของแต่ละปีที่ผ่านเข้ามาย่อมมีความหมายอันยิ่งใหญ่ต่อหลายๆสิ่งหลายๆอย่างบนโลกใบนี้มากกว่าเวลาครบวันหรือครบเดือนเพราะฉะนั้นหลายๆแห่งบนโลกใบนี้จึงได้กำหนดเทศกาลต่างๆที่สำคัญและมีความหมายแห่งการเริ่มต้นใหม่และมีความสุขให้ตรงกับวันสิ้นปีของแต่ละปีไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทยของเราครับนั่นแหละครับถึงแม้วันเวลาที่มันจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามวิสัยธรรมชาติของโลกที่มันเป็นของมันอย่างนี้อยู่แล้วก็ตามแต่ว่าวันเวลาที่เปลี่ยนไปบนโลกใบนี้ก็มีอิทธิพลอย่างมากและหลีกเลี่ยงไม่ได้กับวิถีที่เปลี่ยนไปของทุกสิ่งที่มีอยู่บนโลกไม่ว่าจะเป็นมนุษย์และสัตว์หรือสิ่งต่างๆที่ตั้งอยู่บนโลกแน่นอนครับว่ามนุษย์เราก็เรียนรู้และรู้ดีมาตลอดว่าวันเวลาที่เปลี่ยนไปของโลกก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของมนุษย์ไปด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตและร่างกายที่ต้องทรุดโทรมไปตามกาลเวลาหรือสัจธรรมที่เรียกว่า เกิดแก่เจ็บตายนั่นเองครับ หลายๆสิ่งที่ไม่อาจจะย้อนกลับวันเวลาก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันครับหลายคนบนโลกใบนี้พร้อมที่จะเข้าใจ แต่ก็ยังมีอีกหลายๆคนที่พยายามจะหลีกหนี และไม่ยอมรับมัน ถ้าเราได้เข้าใจธรรมชาติ ก็เท่ากับว่าเราได้เข้าใจชีวิต ส่วนจะให้ลึกซึ้งแจ่มแจ้งแค่ไหน ก็แล้วแต่ใครแต่ละคนจะใช้ปัญญา ศึกษาหาแก่นที่แท้จริงของมันกันเองครับ รู้ลึกบ้าง รู้ตื้นบ้าง ก็ตามแต่ละคนจะใช้ปฏิภาณของตนเองให้ถูกต้อง เพราะว่ามุมมองในการเข้าใจชีวิตของแต่ละคนย่อมแตกต่างกันไปครับ ที่สำคัญอย่าพากันทำให้ตนเองต้องหลงทางในการดำเนินชีวิต ไปในทางที่ไม่ดีไม่ถูกต้องก็แล้วกัน ครับสำหรับปีนี้ผมก็คงไม่ได้ไปท่องเที่ยวที่ไหนไกลๆอีกเช่นเคยครับ เพราะว่าทุกวันนี้ในการท่องเที่ยว ในวันหยุดเทศกาลต่างๆครับ ทุกๆคนก็จะมีเป้าหมายครับ ก็คือจะไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้ ก็คือ รีบๆไปให้ถึงแล้วก็เที่ยวๆแล้วก็รีบๆกลับมา แล้วก็ต้องมาทำงานทำหน้าที่ตามที่ตัวเองรับผิดชอบเหมือนเดิมครับ ผมคิดว่าการท่องเที่ยวแบบนี้ มันไม่ได้สร้างความสุขที่ยั่งยืนให้กับตัวเองครับ เพราะว่าผมคิดว่าการเที่ยวในแบบฉบับที่ผมต้องการก็คือ การได้ไปเที่ยวแบบ ไม่ต้องมีเป้าหมาย หรือว่า ก็คือไปเที่ยวที่ว่าเราไม่ต้องมี จุดหมายหรือว่าเป้าหมายอะไรเลยครับ ก็คือได้เดินทาง ไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องมีกำหนด วันเวลา ว่าเราจะต้อง กลับวันนู้นกลับวันนี้ครับ นี่แหละครับ คือ การเที่ยวในความคิดของผมที่ว่ามันจะทำให้เรามีความสุข มากที่สุดครับ สำหรับตัวผมนะครับ <laughs> แต่สำหรับคนอื่น ก็ ไม่ขอไปก้าวล่วงในความคิด ของแต่ละคนครับ สไตล์ใครสไตล์มันครับ เพราะฉะนั้น ในวันหยุดปีนี้ผมก็ คิดว่าอยู่บ้าน ดีที่สุดครับ ทำให้ผม มีความสุขกับการใช้ วันหยุดเทศกาล ได้คุ้มค่า คุ้มราคา และได้ความสุขที่ยั่งยืนมากกว่าครับ สำหรับใครที่ได้เดินทางไปเที่ยวในวันหยุดปีใหม่ในปีนี้ก็ขอให้ มีความสุขกับการท่องเที่ยวนะครับ ขออวยพรให้ทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปผม หรือว่าคนที่ไม่เคยเข้ามาชมเลยก็ตาม ด้วยกระแสแห่งความปรารถนาดีนี้ จงดลบันดาลให้ประสบแต่ความสุขความสมหวังทุกประการ ในปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ และอีกทั้งตลอดกาลในปีต่อๆไป สุดท้ายนี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดี มีความสุขแล้วก็ จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีปีใหม่ครับ